ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าหวีวิเศษ เขาเป็นเด็กที่ชอบค้นหาความรู้ใหม่ๆเสมอและเขามักจะพบกับการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นทุกครั้งที่ออกไปเล่นข้างนอก วันหนึ่งเมื่อท้องฟ้าเริ่มคลึ้มด้วยเมฆมืดและลมพัดแรงเขากำลังวิ่งเล่นอยู่ที่สวนหลังบ้านโดยไม่รู้ว่าฝนกำลังจะตกลงมาอย่างหนัก เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้า เปรี้ยง และตามมาด้วยสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก หวีวิเศษหันไปมองหาทางกลับบ้านแต่ก็ยังไม่ทันที่จะวิ่งไปถึงประตูบ้าน เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากท่ามกลางฝน เห่า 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 เสียงหมาเห่าดังขึ้นมาอย่างร้อนรนท่ามกลางเสียงฝนที่ตกกระหน่ำ เขาหยุดชะงักแล้วมองไปตามทิศทางของเสียงนั้น หมาเห่า ไหนล่ะ หวีวิเศษไม่รอช้าเขาวิ่งตามเสียงนั้นไปจนถึงกลางสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่เขาหยุดลงเมื่อเห็นลูกหมาตัวหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ร้องเรียกหาความช่วยเหลือ โอ้ เจ้าตัวน้อย หวีวิเศษพูดออกมาอย่างตกใจเมื่อเห็นลูกหมาตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่เปียกโชกไปด้วยฝนมันนั่งอยู่ในท่าทางเศร้าหมองร้องเห่าเบาๆเหมือนจะบอกว่าช่วยหนูด้วย เขามองรอบๆเพื่อหาวิธีช่วยเหลือและเห็นต้นไม้ข้างๆที่ยังคงพอมีที่หลบฝนได้ หวีวิเศษตัดสินใจทันที ต้องช่วยเจ้าแล้ว เขารีบวิ่งไปที่ลูกหมาและอุ้มมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ลูกหมาเริ่มหอบหายใจเบาๆแต่อย่างไรก็ตามก็ยังดูเหมือนมีความหวังในสายตา เขาวิ่งกลับบ้านฝ่าฝนไปอย่างเร็ว ขณะที่ฝนตกหนักขึ้นหวีวิเศษก็ยิ่งวิ่งเร็วขึ้นจนกระทั่งถึงบ้าน พอเขามาถึงบ้านเขารีบวิ่งเข้าไปในบ้านที่อบอุ่นทันทีและแม่ของเขาก็เห็นลูกชายที่ตัวเปียกปอนมากมายยืนอยู่พร้อมกับลูกหมาตัวเล็กในมือ ไหววิ เดี๋ยวนี้นะลูกทำไมเปียกปอนขนาดนี้ ฮะ แม่ถามด้วยความตกใจ แม่ครับ หนูเจอลูกหมาตัวเล็กๆที่ฝนตกอยู่ใต้ต้นไม้มันน่าสงสารเลยครับไหววิพูดเสียงเบาๆแต่เต็มไปด้วยความหวังดี แม่ยิ้มและเดินไปหาลูกชายพร้อมกับผ้าขนหนู ลูกทำดีมากนะที่ช่วยสัตว์ตัวน้อยๆแต่ลูกก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะไหววิ หนูรู้ครับแม่แต่อย่างน้อยก็ช่วยเจ้าไว้ได้ไหววิตอบ เขานั่งลงข้างๆหมาน้อยและคลุมผ้าขนหนูให้มันอบอุ่น ขอบคุณนะครับพี่ไหววิลูกหมาพูดในใจเหมือนจะขอบคุณ แม่ยิ้มและพูดขึ้นมา ไหววิลูกใจดีมากถ้าลูกช่วยเหลือใครๆแบบนี้ก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมาเสมอ หนูช่วยเพราะมันคือสิ่งที่ต้องทำครับแม่ไหววิตอบด้วยรอยยิ้ม หลังจากนั้นไหววิและแม่ก็ช่วยกันดูแลลูกหมาตัวนั้นจนหายดีจนกลายเป็นเพื่อนสนิทของไหววิไปอีกนาน เช้าวันหนึ่งที่หมู่บ้านของไหววิอากาศเย็นสบายแต่ท้องฟ้ายังคงมีเมฆบางๆลอยอยู่ไหววิตื่นขึ้นมาแต่เช้าเพราะวันนี้เขาต้องไปช่วยแม่เก็บผักในสวน วันนี้แดดไม่แรงไหววิไปช่วยแม่เก็บผักนะลูกแม่พูดพลางยิ้มให้ลูกชาย ไหววิพยักหน้าครับแม่แล้วก็รีบวิ่งออกจากบ้านไปที่สวนหลังบ้าน สวนของบ้านไหววิเต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้ต่างๆที่แม่ปลูกไว้ไหววิชอบที่นี่มาก เพราะมันทำให้เขารู้สึกสงบและมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเดินเล่น ขณะที่เขากำลังเก็บผักอยู่ในสวนก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้เขาหยุดและย่อตัวลงมองใกล้ๆอะไรนี่เหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ ไหววิยื่นมือไปหยิบสิ่งที่เขาเห็นปรากฏว่าเป็นไข่ใบหนึ่งที่ดูแปลกมากมันใหญ่กว่าปกติและมีลายคล้ายสายฟ้ารอบๆเปลือกไข่ แปลกจังทำไมมันถึงมีลายแบบนี้นะ เขาหยิบไข่ขึ้นมาอย่างระมัดระวังแล้วพาไปหาแม่ที่กำลังทำอาหารอยู่ในครัว แม่ครับดูสิไข่ใบนี้มันแปลกมากเลยไหววิพูดด้วยความตื่นเต้น แม่มองไปที่ไข่ในมือของลูกชายแล้วขมวดคิ้วโอ้โหไข่แบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะไหววิ แม่พยายามมองอีกครั้งก่อนจะพูดขึ้นมา มันอาจจะเป็นไข่ไก่ที่พิเศษนะลูกลองดูแลมันดีๆนะเผื่อว่าจะฟักออกมาเป็นสัตว์อะไรพิเศษ ไหววิตื่นเต้นมากเขาวางไข่ลงในรังที่ทำขึ้นเองจากไม้ไผ่และฟางแห้งที่เขาเตรียมไว้ จะลองดูนะครับแม่ไหววิพูดด้วยความมุ่งมั่น จากนั้นเขาก็เริ่มเฝ้าดูแลไข่ใบนี้อย่างระมัดระวังทุกวันไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะคอยตรวจสอบไข่ทุกวันว่าเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หลายวันผ่านไปไหววิสังเกตเห็นว่าไข่เริ่มมีรอยแตกเล็กๆปรากฏขึ้นตรงเปลือก มันจะฟักแล้วใช่ไหมนะ ไหววิคิดในใจและรอคอยอย่างตื่นเต้น ในคืนนั้นไหววินอนไม่หลับเขาคอยฟังเสียงจากไข่ใจของเขาตื่นเต้นจนแทบจะกระโดดออกจากอก จนกระทั่งในที่สุดเปาะ แกรก เสียงดังออกมาจากไข่ไหววิรีบลุกจากเตียงและวิ่งไปที่รังไข่ ไข่แตกแล้วไหววิตะโกนออกมาอย่างตื่นเต้น เขารีบเปิดผ้าฟางที่ห่อไข่ไว้และเห็นว่าในไข่มีอะไรบางอย่างกำลังขยับ หลังจากนั้นไม่นานเปลือกไข่ก็แตกออกจนหมดและสิ่งที่โผล่ออกมาคือเจ้านกตัวเล็กๆที่มีหงอนฟูปุกมันตัวเล็กมากๆและขนที่มันมีสีสันสดใสเหมือนกับสีของรุ้ง ไหววิยิ้มกว้างและพูดขึ้นมา เจ้านี่มันไม่เหมือนนกทั่วไปเลยจะตั้งชื่อว่าปุกปุยดีไหม จากนั้นไหววิเริ่มดูแลเจ้านกปุกปุยอย่างดีทุกวันเขาจะพามันไปเดินเล่นในสวนและให้อาหารเป็นเมล็ดข้าวโพดและผลไม้ ปุกปุยเติบโตเร็วมากและวันหนึ่งมันก็สามารถบินได้แล้ว ปุกปุยบินได้แล้วดีใจจังไหววิตะโกนอย่างมีความสุข ในขณะที่ปุกปุยบินไปมารอบๆสวนไหววิมองไปที่ท้องฟ้าและคิดว่า ใครจะรู้ล่ะว่าไข่ที่ดูแปลกๆนั้นจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราสองคน และตั้งแต่นั้นมาปุกปุยก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของไหววิไปตลอดชีวิตพวกเขาผจญภัยด้วยกันหลายๆครั้งและทุกๆครั้งที่เจอกันมันก็จะส่งเสียงปุยปุยแบบน่ารักน่ารักทำให้ไหววิหัวเราะได้เสมอ วันหนึ่งหลังจากที่ไหววิและปุกปุยได้ใช้เวลาร่วมกันในสวนมาหลายวันไหววิเริ่มรู้สึกอยากออกไปผจญภัยที่ไหนสักแห่งเขามองไปที่ป่าใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆบ้านป่าที่เขามักจะเดินผ่านตอนเป็นเด็กแต่วันนี้เขารู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความลึกลับที่อยากจะค้นหามากยิ่งขึ้น ปุกปุยพวกเราจะไปผจญภัยกันไหววิพูดพลางหันไปทางนกตัวน้อย ปุกปุยส่งเสียง ปุยปุยด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นราวกับมันพร้อมที่จะไปไหนก็ได้กับไหววิ ทั้งคู่เริ่มเดินเข้าไปในป่าไหววิรู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่ได้ออกไปสำรวจที่ใหม่ๆป่าแห่งนี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะไหววิคิดในใจขณะที่เดินลึกเข้าไปในป่า เสียงลมพัดผ่านต้นไม้เสียงใบไม้กระทบกันในสายลมเสียงนกร้องจากที่ไกลๆไหววิเดินไปเรื่อยๆและปุกปุยก็บินวนไปมาข้างๆตัวเขา การเดินในป่าสงบและเงียบสงัดแต่ยิ่งเขาเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจรออยู่ เฮ้ ดูสิ มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นไหววิชี้ไปที่พุ่มไม้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยหญ้าสูงข้างๆมีก้อนหินใหญ่ที่ดูเหมือนจะเป็นทางเดินไปยังที่ที่ลึกลับ ปุกปุยบินไปยังพุ่มไม้และเริ่มบินวนรอบๆเสียงของมันดังขึ้นเป็นจังหวะปุยปุย ไหววิก้าวข้ามพุ่มไม้ไปและพบกับทางเดินเล็กๆที่ถูกหญ้ารกคลุมไปบ้างเขารู้สึกทึ่งและตื่นเต้นมากขึ้น พวกเราลองไปกันดูไหม ไหววิพูด เขาตัดสินใจเดินตามทางเดินนั้นไปและปุกปุยก็บินตามอย่างไม่ห่าง ไม่นานนักเขาก็มาถึงที่แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และมีหินสีเขียวที่เคลือบไปด้วยมอสหนึ่งในหินนั้นมีสัญลักษณ์แปลกๆฝังอยู่มันดูเหมือนจะเป็นรูปสัตว์ที่โบราณมากๆ นี่มันอะไรนะ ไหววิคิดออกมาเบาๆเขาเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วสังเกตเห็นว่ามีช่องว่างเล็กๆที่สามารถใส่มือเข้าไปได้ไหววิลองยื่นมือไปสัมผัสและพบว่ามันมีอะไรบางอย่างเย็นๆซ่อนอยู่ข้างใน เขาค่อยๆดึงมันออกมามันเป็นก้อนหินขนาดเล็กที่มีแสงสีฟ้าอ่อนๆกระจายออกมาจากในเนื้อหิน อะไรเนี่ยมันแปลกมากไหววิพูดออกมาอย่างตกใจแต่ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ปุกปุยที่บินมาทางเขาได้บินวนรอบๆหินในมือของไหววิแล้วก็ส่งเสียงปุยปุยเหมือนจะบอกให้ระวัง เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันต้องมีความหมายบางอย่างแน่ๆไหววิคิดในใจ เขาจึงเก็บก้อนหินนั้นลงในกระเป๋าแล้วเริ่มเดินทางกลับบ้าน วันนี้เราค้นพบอะไรบางอย่างที่น่าสนใจนะปุกปุยไหววิพูดระหว่างทางกลับบ้าน เมื่อทั้งสองกลับถึงบ้านไหววิรีบไปหามารดาและเล่าเรื่องการผจญภัยในป่าของเขา แม่ครับ วันนี้เราเจอสิ่งแปลกๆที่ในป่ามา เป็นก้อนหินที่มีแสงสีฟ้าไหววิพูดด้วยความตื่นเต้น แม่มองก้อนหินที่ลูกชายเอามาให้ดูแล้วขมวดคิ้ว แสงสีฟ้าหรือ นี่เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาเลยนะไหววิ แม่คิดว่าเป็นอะไรครับ ไหววิถาม แม่ยิ้มแล้วพูดว่า อาจจะเป็นสิ่งที่เก่ามากๆแต่บางทีอาจจะเป็นของวิเศษที่มีพลังบางอย่างก็ได้นะลูก ของวิเศษ ไหววิถามด้วยความสงสัย ใช่ค่ะของวิเศษหรือสิ่งที่มีพลังพิเศษมักจะซ่อนตัวอยู่ในที่ต่างๆบางครั้งคนธรรมดาก็ไม่สามารถเห็นมันได้แต่บางครั้งคนที่มีใจบริสุทธิ์และมีความกล้าหาญก็อาจจะค้นพบมันได้ ไหววิมองก้อนหินในมือแล้วรู้สึกทึ่งมากขึ้น งั้นเราจะลองดูว่าก้อนหินนี้มีพลังพิเศษอะไรบ้างไหววิคิดในใจ หลังจากที่ไหววิและปุกปุยได้พบก้อนหินลึกในป่าไหววิเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเขาเมื่อเขาจับก้อนหินนั้นและมองไปที่แสงสีฟ้าที่กระจายออกมาไหววิรู้สึกเหมือนมีบางอย่างในตัวเขาเปลี่ยนแปลงไป มันรู้สึกแปลกๆเหมือนมีพลังบางอย่างในตัวเราไหววิคิดในใจขณะที่มองก้อนหินในมือ ปุกปุยบินมาหาและส่งเสียงปุยปุยราวกับจะบอกว่าเขาควรจะทดลองพลังนี้ ปุกปุยเราจะลองดูว่ามันทำอะไรได้บ้างไหววิพูดเบาๆกับตัวเองแล้วก็เริ่มเดินออกจากบ้านไปที่สวนหลังบ้าน เขาหยิบก้อนหินขึ้นมาและมองไปที่ต้นไม้ใหญ่ในสวนสักครู่หนึ่งไหววิรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างดึงดูดให้เขาลองใช้ก้อนหินนี้ ถ้าแม่บอกว่ามันอาจจะเป็นของวิเศษเราก็ต้องลองดูสิไหววิพูดในใจแล้วเขาก็ยื่นมือไปข้างหน้าและจับก้อนหินแน่นๆทันใดนั้นเองแสงสีฟ้าที่มาจากก้อนหินเริ่มส่องสว่างขึ้นมาก มันส่องแสงออกไปในทิศทางที่เขาจับและต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเริ่มขยับตัวเหมือนจะมีชีวิต เฮ้ยไหววิตกใจแล้วรีบถอยหลังแต่ต้นไม้กลับไม่เป็นอันตรายมันยืดตัวขึ้นสูงและปล่อยกิ่งก้านที่ดูเหมือนจะเป็นเส้นใยบางๆที่มีแสงระยิบระยับออกมา มันเกิดอะไรขึ้นนะไหววิพึมพำกับตัวเองขณะที่ปุกปุยบินวนรอบๆเขาด้วยความตื่นเต้น ไหววิลองยืดมือไปอีกครั้งและครั้งนี้กิ่งไม้ที่มีแสงก็ค่อยๆเลื่อนมาหยุดตรงหน้าของเขา มันเหมือนจะรับคำสั่งจากเราไหววิพูดออกมาแล้วลองยื่นมือไปแตะกิ่งไม้เบาๆทันใดนั้นกิ่งไม้ก็เริ่มขยับเองราวกับมันกำลังตอบสนองต่อคำสั่งของเขาไหววิยิ้มออกมาและรู้สึกว่ามีความสามารถบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวเขา ฉันมีพลัง พลังที่ทำให้ต้นไม้เคลื่อนไหวได้ไหววิคิดในใจอย่างดีใจ ปุกปุยบินไปข้างหน้าและส่งเสียงปุ้ยปุ้ยราวกับมันดีใจไปด้วย ไหววิเริ่มทดลองพลังนี้ต่อไปเขาสั่งให้ต้นไม้เอนตัวไปข้างหน้าแล้วมันก็ทำตามคำสั่งของเขาอย่างแม่นยำเขารู้สึกทึ่งและยิ้มออกมาอย่างมีความสุข วันนี้เราค้นพบพลังใหม่แล้วเราจะใช้มันให้ดีไหววิพูดกับตัวเอง ในขณะเดียวกันไหววิรู้สึกว่าตัวเขากำลังเชื่อมโยงกับธรรมชาติเขารู้สึกถึงความสงบและความสมดุลรอบๆตัวและเขาตัดสินใจว่าจะไม่ใช้พลังนี้โดยปราศจากความคิดถึงผลกระทบที่จะตามมา พลังนี้อาจจะมีความสำคัญในอนาคตไหววิคิด เขานั่งลงข้างต้นไม้และหลับตาลมหายใจที่เข้าและออกนั้นเต็มไปด้วยความสงบและการเชื่อมต่อกับธรรมชาติรอบตัว ขณะที่เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ปุกปุยก็บินไปหาทุกๆต้นไม้ในสวนเสียงนกร้องที่สดใสทำให้บรรยากาศรอบๆดูสดใสและมีชีวิตชีวามากขึ้น เมื่อถึงเวลาค่ำไหววิเดินกลับบ้านพร้อมกับความรู้สึกใหม่ๆที่เต็มไปด้วยพลังและความหวังเขาไปหามารดาและเล่าเรื่องการค้นพบพลังในตัวเขา แม่ครับวันนี้ผมเจอสิ่งที่น่าทึ่งก้อนหินที่ผมเจอในป่ามีแสงสีฟ้าและมันทำให้ผมมีพลังควบคุมต้นไม้ได้ไหววิพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น แม่มองไปที่ลูกชายด้วยความภาคภูมิใจดีมากไหววิจำไว้นะว่าพลังที่เราได้รับนั้นมีความรับผิดชอบตามมาเสมอเราต้องใช้มันในทางที่ดีและเพื่อประโยชน์ของทุกคน ครับแม่ผมจะใช้พลังนี้ให้ดีที่สุดครับไหววิตอบด้วยความมั่นใจ และตั้งแต่นั้นมาไหววิก็เริ่มฝึกฝนการใช้พลังนี้อย่างจริงจังเขาเรียนรู้ที่จะใช้มันในทางที่สร้างสรรค์และทำให้เขาเข้าใจถึงความสำคัญของการมีความรับผิดชอบในการใช้พลังที่ได้รับมา หลายวันหลังจากที่ไหววิได้ค้นพบพลังใหม่ในตัวเองเขายังคงฝึกฝนการใช้พลังนั้นอย่างต่อเนื่องเขาตัดสินใจที่จะใช้พลังนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยไม่เพียงแต่ใช้มันในสิ่งที่ตัวเองอยากได้แต่เขาอยากให้มันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย การใช้พลังต้องคิดให้ดี เพราะมันอาจมีผลที่เราไม่คาดคิดไหววิคิดในใจขณะที่ยืนอยู่ในสวนหลังบ้าน ปุกปุยที่บินอยู่รอบๆเขาได้ส่งเสียง ปุยปุยราวกับจะบอกให้ไหววิมีสติในการใช้พลังนี้ ไหววิยิ้มให้กับนกตัวน้อยแล้วพูดกับมันว่าใช่แล้วล่ะปุกปุยเราต้องระวังให้ดี วันนั้นไหววิตัดสินใจออกไปที่หมู่บ้านเพื่อดูว่าเขาสามารถช่วยเหลือใครได้บ้างด้วยพลังของเขาเขาหวังว่าจะสามารถทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น เมื่อถึงหมู่บ้านไหววิเห็นกลุ่มคนที่กำลังพูดคุยกันใกล้ๆลำธารซึ่งน้ำในลำธารนั้นเริ่มแห้งลงเรื่อยๆเพราะไม่มีฝนตกมานานหลายเดือนทุกคนดูเครียดและเป็นห่วงว่าจะไม่มีน้ำใช้ เราต้องหาทางแก้ไขถ้าหากน้ำในลำธารหมดไปหมู่บ้านนี้ก็จะขาดแคลนน้ำหญิงสาวคนหนึ่งพูดด้วยความวิตก ไหววิฟังแล้วรู้สึกถึงความทุกข์ยากของชาวบ้านเขาตัดสินใจที่จะลองใช้พลังของตัวเองช่วยพวกเขา ทุกคนครับผมจะลองช่วยดูไหววิพูดอย่างมั่นใจ เขาเดินไปที่ลำธารและหยุดอยู่ริมฝั่งน้ำในลำธารนั้นแห้งจนเห็นก้อนหินที่อยู่ใต้พื้นดินไหววิยืนคิดสักพักก่อนจะยื่นมือไปข้างหน้าและจับก้อนหินที่เขาเก็บมาจากป่า ทันใดนั้นเองก้อนหินเริ่มส่องแสงสีฟ้าออกมาอีกครั้งและเขารู้สึกถึงพลังที่ไหลผ่านมือของเขาเขาหลับตาลงและจดจ่อกับการเชื่อมต่อกับธรรมชาติเขาเริ่มใช้พลังในการดึงน้ำจากใต้ดินขึ้นมา น้ำมาแล้วไหววิพูดเบาๆขณะเห็นน้ำใสๆเริ่มไหลขึ้นมาเป็นลำธารอีกครั้ง ทุกคนที่ยืนอยู่รอบๆต่างก็เบิกตักว้างด้วยความตื่นเต้นและดีใจเมื่อเห็นน้ำเริ่มไหลในลำธารอีกครั้ง มันเกิดขึ้นได้ยังไงหญิงสาวคนหนึ่งถามด้วยความประหลาดใจ ขอบคุณมากไหววิคุณช่วยชีวิตเราจริงๆชายแก่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆกล่าวด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ไหววิยิ้มแล้วตอบว่าไม่เป็นไรครับผมแค่ใช้พลังที่ได้จากธรรมชาติ หลังจากที่น้ำไหลขึ้นมาอย่างเต็มที่ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มช่วยกันทำความสะอาดและบำรุงลำธารให้กลับมามีสภาพดีเหมือนเดิม ไหววิรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นเขาเริ่มเข้าใจว่าพลังที่เขามีไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เขาสามารถใช้มันช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย แม่ครับ ผมได้ช่วยเหลือหมู่บ้านแล้วนะไหววิพูดกับแม่เมื่อกลับมาถึงบ้าน แม่มองไปที่ลูกชายด้วยความภาคภูมิใจดีมากไหววิการใช้พลังไม่ใช่แค่เรื่องของการทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงได้แต่เป็นการทำให้คนรอบข้างมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย ไหววิได้เรียนรู้ว่าการใช้พลังนั้นต้องคำนึงถึงผลกระทบที่อาจตามมา เขาจึงต้องใช้พลังอย่างระมัดระวังและควรคิดถึงประโยชน์ของผู้อื่นด้วย ในวันต่อมาไหววิเริ่มแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับพลังนี้กับคนในหมู่บ้านโดยแนะนำให้ทุกคนเรียนรู้วิธีการใช้งานพลังจากธรรมชาติและช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อม พลังที่เราได้มาไม่ใช่ของเราแค่คนเดียวแต่มันเป็นของธรรมชาติที่เราต้องดูแลรักษาไหววิบอกกับเพื่อนๆในหมู่บ้าน ทุกคนเริ่มเรียนรู้และทำงานร่วมกันในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมไม่เพียงแต่จะช่วยให้หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแต่ยังทำให้ทุกคนรู้ถึงคุณค่าของการใช้พลังในทางที่ดี